Hadi.
ประเทศไทยประเทศไทยโรมาเนียชาติไทยเป็นประชารัฐประตันตะตันเดสวาย คง แน่นมัว ตัวทะลักเมื่อรักสมัคคีท่านนักสนกได้แต่ก่อน ไอ้กระจักเมียไม่นกิสลัดนู้นอุนนจะจัดไปถ้ามาเทไทยวิ่งใส่ใส่ยอ
โอ้ร้องเพอๆสิลูก ไหนเอาใหม่สิ
ประเทศไทยโนมันนี่ชาติใจเป็นภาษาหลักประทังดิงสวยยมคงนึกแม่นมุย
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ตัวจรักเมืองรักสมัคคีท่านนักสนุกแต่ดอกมิกไอ้กระจักเมียไม่นกินสลัดดุนนาจะจัดพี่ทั้งประเทศไทยวิ่งใส่ใส่ยอ
<laughs> เก่งมาก ร้องเพอๆสิลูกเพอๆสิ ประเทศไทยรวม
ประเทศไทย Sen söyleme.
ทำ
ประเทศไทยโรมาเนีย ประเทศไทยโรมาเนียชาติไทยเป็นประชารักพระไทยแดงเดสวายยมคงนุ อานา นมังดูจลักมากลักสมัคร ใจ ยักสยก ดาดอกมิกา เอกลาจากเวียมันเก สลัดอดอดงา
โอ้ยมั่วแล้ว
จัดเป ทานาติใจวิมเซเซโย
<laughs> มั่วแล้ว เก่งมาก มั่วได้เก่งมาก ไปละ bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
ส่งจูบด้วย bye bye see you อ๋อ see you see you next time
เชื่อตาม
Kapat. Bekle. Kapat dulu.